อุปกรณ์สำหรับนับนะครับ ก็คือเหมือนกับเป็นกระดาษทดนั่นเองนะ อารมณ์ประมาณนั้นนะครับ จากแบรนด์ Shinwa หรือว่า Shinwa นะครับ Work Together ทำงานไปด้วยกัน รหัสรุ่นคือ 75089 นะครับ Shinwa หรือ Shinwa เนี่ยผมรีวิวฉากนะครับสำหรับงานไม้ไปแล้ว แล้วก็เขาเองก็ทำอุปกรณ์สำหรับช่างนะครับ แล้วก็ใช้งานในบ้านเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะ คุณภาพดีน่าใช้นะครับ แล้วก็เป็นแบรนด์ญี่ปุ่นด้วย ตัวนี้เป็นเครื่องนับจำนวนนะครับ อย่างเช่นเวลาอยู่คอนเสิร์ต คนเดินเข้าประตูมากี่คนแล้วนะครับ หรือว่า conference โรงแรม หรืออาจจะเป็นโรงภาพยนตร์หรืออะไรก็ตาม หรือต้องการนับมีจำนวนเท่าไหร่นะครับ อย่างเช่นเราทำปศุสัตว์วัวเดินผ่านคอกกี่ตัวแล้วเป็ดไก่อะไรอย่างเงี้ยก็สามารถจะนับได้ มีทั้งหมด 4 หลักด้วยกันนะครับ4ทศนิยมไม่ใช่ทศนิยมจำนวนเลข 4 หลัก ตั้งแต่ 0 หมดเลยนะครับ จนถึง 9,999 นะครับก็สามารถกด 1 click ก็จะเลื่อนไปนะครับ ราคาลิงก์ใต้คลิปนะครับ ตามนี้เลย น้ำหนัก 34 กรัม ตัวนี้เป็นอุปกรณ์ที่ยืมมารีวิวนะครับ ไม่ใช่ของผมนะ อันดับแรกก็คืองัดไอตัว stapler หรือว่าตัวลวดเย็บกระดาษนี้ออกก่อนนะครับผม จากนั้นก็นำตัวอุปกรณ์ออกมาจากแพ็กเกจนะครับ ซึ่งตัวนี้ทำในไต้หวันนะครับ made in ไต้หวันเนาะ แต่จริงๆมันเป็นแบรนด์ญี่ปุ่นนะครับ Shinwa ก็ดีอยู่ 34 กรัมจริงหรือเปล่าอย่างที่เขาโม้ไว้ไหมนะครับ ลองชั่งน้ำหนักดู อาจจะมีคลาดเคลื่อนเล็กน้อยนะ ลองดูนะครับ 34 กรัมจริงๆด้วยนะ เป๊ะเลยนะครับ โอเค เราลองมาดูกันที่อุปกรณ์ตัวนี้เลยนะครับ ตัวเคส housing สีเหลืองที่เห็นนะครับ จะเป็นวัสดุพลาสติก น่าจะเป็นพวก ABS ก็น้ำหนักเบาดีนะครับ เป็นลักษณะทรงถังบาเรลนะ เป็นกลมๆแล้วแบนๆนะครับ เราจะเห็นว่าด้านข้างจะมีตัวปรับเลื่อนนะครับสำหรับ reset หน่วยทศนิยมมั้งเป็น knob หรือว่าลูกบิดสีดำด้านข้างนะพร้อมกับลายกันลื่น เห็นไหมว่าพอแล้วผมหมุนเนี่ย มันก็จะเป็น 6 6 7 7 8 8 9 9 0 0 อันนี้คือ reset ไปเป็น 00 นะครับ ก่อนใช้งาน แล้วก็ห่วงที่เห็นตรงนี้จะเป็นห่วงสำหรับห้อยคอ หรือว่าเป็นสายล่ามนะครับ แล้วก็เวลาใช้งานก็คือใส่เข้าไปในนิ้วแบบนี้ อย่างนี้อาจจะกดอย่างนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็นับไปเลยนะครับ เลขมันก็จะรันไปง่ายๆเลย หรืออาจจะจริงๆอ่ะถ้าจะมองนะครับก็คือนิ้วชี้หรือนิ้วกลางอ่ะใส่เข้าไปอย่างเงี้ยแล้วกดอย่างเงี้ยครับแต่ถ้าดีสุดคือนิ้วชี้นะครับ ใส่คนถนัดขวาก็หันในตุ่มเนี้ยเข้าในฝ่ามืออย่างเงี้ยแล้วก็แหย่เข้าไปอย่างนี้นะครับ แล้วก็มันก็จะห้อยอยู่อย่างเงี้ยไม่หล่นเนาะไม่ต้องออกแรงบีบมาก แล้วก็ใช้นิ้วโป้งรันไปเลยนะครับ กดไปเลขก็จะขยับไป 1 click ก็เท่ากับ 1จำนวนนะครับที่เลื่อนไป 31 เนี่ยเราก็ไม่ต้องมานั่งพูดเนี่ยเราก็ click หนึ่งก็นับไปเลย แล้วเลขมันก็จะ run ไปเลย เห็นผ่านอันนึงหรือว่าเราเห็นว่ามันขยับไปอันนึงเราก็กด click หนึ่งไป 2 ก็ 2 อะไรอย่างเงี้ยเลขมันก็จะ run ไปเรื่อยๆนะครับแล้วทั้งหมดก็จะแสดงผลตรงหน้าต่างตรงนี้นะครับ ให้เราเห็นพอใช้เสร็จปุ๊บเราก็บิดนะครับ อันนี้ก็ 2 2 3 3 อย่างเงี้ยแต่บางทีคือเรานับไปแล้ว สมมุติว่ามันเป็น หน่วยที่เพิ่มขึ้นแล้วอ่ะแล้วก็อยากจะเริ่มนับสมมติว่าเมื่อวานนับไว้1,000แล้วนะนับไว้1,000แล้วสมมุติผมก็เลื่อนไปที่ 1,000 ได้นะครับ แล้วก็เริ่มนับที่อันนี้มันเป็น 1,111 นะครับ 1111 หมุนถอยหลังไม่ได้นะครับ ต้องหมุนไปข้างหน้าอย่างเดียว จะเริ่มที่ 3333 หรือเปล่านะครับ ก็เริ่มนับต่อไป แต่จริงๆเวลา reset ก็คือ แนะนำว่าให้ reset ไปที่ 00 ให้หมดนะครับ แล้วก็เริ่มนับก็ แค่นี้ก็กด click ไป อันนี้คือใช้นิ้วโป้งกดนะครับ คนถนัดซ้ายก็เหมือนกันก็ใช้นิ้วชี้แหย่ แล้วค่อยมาดูว่ามันไปเท่าไหร่แล้ว เห็นก็นับเลย นะครับ เป็นอุปกรณ์สำหรับ นับเลขนะครับ นับจำนวนนะครับประมาณนี้ก็ ใครรู้สึกว่ามันจำเป็นก็ซื้อแล้วกันนะครับ ราคากี่บาทก็มีลิงก์มีอะไรใต้คลิปก็ไปดูกันเองนะครับ นี่คืออุปกรณ์สำหรับนับนะครับจำนวนนะครับจากแบรนด์ Shinwa นะของดีนะ ยี่ห้อนี้ของดีนะครับเนี่ยอย่างเช่นนับเป็ดในบึงเงี้ยมองไปแล้วก็กดไปเลย นับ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 ช่วยประมาณนี้นะครับแล้วเจอกันใหม่ episode หน้านะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณสวัสดีครับ HEBI RAIDEN out.